อ่ะ มาดูน้ำหนักล่าสุด แล้วก็มวยรักมวยชอบมาด้วยครับวันนี้ วันที่ 21 สิงหา 68 ศึกเพชรยินดีครับ จัดโดยเสี่ยโบ๊ท ก็เริ่มแข่งขันก็ 6 โมงเย็นเป็นต้นไป เวทีมวยราชดำเนิน วันนี้เปิดหัวไปได้ยิ้มสยามครับ นี่กับกางเกงบ็อกซิ่งยิมครับ เจอกับเด่นชัยครับ นี่เด่นชัย ส.สุจิมาวิทย์นี่นะ คู่นี้ก็ยิ้มสยามนี่ก็ประเภทครบเครื่อง ส่วนเด่นชัยนี่ก็ครบเครื่องเช่นกัน แต่ว่าสภาพร่างกายดูแล้วช่วงหลังไม่ค่อยจะสู้ดี ผมดูว่าต้นๆ นี่ยิ้มสยามน่าจะนำหน้าไปก่อนนะ ผมยังชอบออกไปที่มุมแดงครับ ยิ้มสยาม ส่วนคู่ที่ 2 นี่ผมไม่เคยเห็นนะ ศตวรรษกับไอ้เพชรรุ่งนี่นะ ศตวรรษ อ.วัฒนา เมื่อเช้ามา 123.9 นะ คู่นี้น่าจะชกใน 123 กับ 124 นะ จะเจอกับเพชรรุ่งครับ เพชรรุ่ง สก.เอกวินครับ นี่ก็ฝีมือครบเครื่องกันทั้งคู่นะ แต่รูปร่างเนื้อตัวเมื่อเช้าโดยเจ้าเพชรรุ่งน่าจะดูดีกว่า ออกไปที่เพชรรุ่งสำหรับคู่ที่ 2 ส่วนคู่รองนี่นำสุขกับลูกกรอกเพชร นี่ลูกนำสุขนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ มา 117.1 ต่อให้เจ้าไอ้ลูกกรอกเพชรไปเกือบปอนด์นะ ลูกกรอกเพชรนี่มาพอดีครับ นำสุขนี่ก็ประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอกจากเชียงใหม่ ลูกกรอกเพชรนี่ก็ประเภทเข่าในเหนียว ประเภทครบเครื่องนะ แหมทีต่อทีผมดูว่านี่ลูกไอ้นำสุขนี่น่าจะดูดีกว่าลูกกรอกเพชรนะ เพราะต้านไม่ไหวนี่มีโอกาสไม่ครบยกสำหรับคู่ที่ 3 เนี่ย ผมยังชอบนำสุขครับ น่าจะเข้าไปก่อน เข้านำสุขไปก่อนฮะ ยังไงก็ออกตัวบังทุนได้แน่นอน ส่วนคู่เอกในรายการวันนี้เพชรนำชัยกับสิงห์บุรี เพชรนำชัยนี่ก็หายไปนานนะ นี่ก็ประเภทมวยเตะขาต่อยหมัด เมื่อเช้าลดไปจุด 4 ส่วนสิงห์บุรีนี่ก็ชกอยู่ RWS ประมาณ 3 ยก ไม่เคยถึง 5 ยก นี่ก็หายไปประมาณตั้ง 5-6 เดือน สิงห์บุรี คู่นี้มีโอกาสไม่ครบยกเช่นกัน ต้นๆ นี่เพชรนำชัยกระดูกกระเดี้ยวมันจะดีกว่าสิงห์บุรีนะ ผมยังชอบไปที่เพชรนำชัยครับ แล้วรอบนี้ไปซ้อม พ.หลักบุญเลย ออกที่เพชรนำชัย วันนี้น่าจะน็อกไอ้สิงห์บุรีได้นะ หรือว่าสิงห์บุรีอาจจะน็อกเพชรนำชัยได้ แต่ผมยังชอบเพชรนำชัย อ่ะ สี่คู่แรกก็ออกที่ยิ้มสยาม เพชรรุ่ง นำสุข แล้วก็เพชรนำชัย สี่คู่สำหรับช่อง true4u วันนี้นะครับ เทวดากับมาลัยทอง เอเวทาก็มาพอดีนะ ส่วนไอ้เจ้ามาลัยทองนี่ก็มาพอดีกัน คู่นี้ก็ต้องบอกว่าครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่เครื่องนะ แอดเทวดาก็เครื่อง มาลัยทองนี่ก็ครบเครื่อง ต้นๆ ผมดูว่าเจ้าแอดเทวดาหลักเหลี่ยมน่าจะดูดีกว่ามาลัยทองนะ ชอบไปที่แอดเทวดา กับโฟร์วินครับ น้ำหนักจิ๊กซอว์เกินจุด 3 โฟร์วินมาพอดีครับ โฟร์วินมาขาดด้วย มาขาดไปจุด 1 คู่นี้จิ๊กซอว์นี่ก็มวยเปิดเกม โฟร์วินก็มวยประเภทฝีมือ ตั้งรับจับทางรอโต้รอสวน ต้นๆ ผมว่าจิ๊กซอว์น่าจะไปก่อนนะ ยังชอบไปที่จิ๊กซอว์ครับ ช่วงที่ 2 ครับชายโทนครับนี่ 122เมื่อเช้ามา 123.6 ลดไป 1.6 ผ่านฉลุย 3 รอบ ส่วนเดชเพชรตอนนี้ยังเหลืออยู่จุด6นะ เดชเพชรเมื่อเช้ามา 123.5 นะก็ลดไปตอนนี้เหลืออยู่จุด6ชายโทนนี่ก็มวยฝีมือนะแข้งซ้าย เดชเพชรนี่ก็เพชรเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดฟันศอกนี่วันนี้ถ้าชายโทนตั้งรับไม่ทันวันนี้เสร็จเดชเพชรได้นะผม วันนี้ชายโทนน่าจะเป็นต่อผมออกรองมาที่เดชเพชรอ่ะสามคู่หลังนี่ก็แอดเทวดา กิ๊กซอ แล้วก็เดชเพชรนี่คือล่าสุดจากเวทีมวยราชดำเนินเดี๋ยวเช้านี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ